สรุปแล้วค่ารถโดยสารค่ารถประจำทาง MRT BTS รถทัวร์รถบัสรถบขสอะไรปรับแพงขึ้นบ้างเดี๋ยวโอสรุปให้ฟังค่ะ ผลสืบเนื่องมาจากน้ำมันแพงไม่ไหวแล้วจ้าผู้ประกอบการรถโดยสารต่างๆโอดครวญเลยแทบจะวิ่งไม่ไหวจะเลิกวิ่งกันแล้วมาดูซิว่าเดือนมิถุนายนหรือกรกฎาคมแค่สองเดือนจะมีค่ารถโดยสารอันไหนที่ปรับแพงขึ้นบ้าง เริ่มต้นที่รถบขสเตรียมปรับราคาค่าโดยสารขึ้นห้าสตางค์ต่อกิโลเริ่มมีผลสี่กรกฎาคมนี้นะคะปรับขึ้นจริงๆแต่จะปรับขึ้นในหมวดรถโดยสารหมวดที่สองก่อนคือวิ่งระหว่างกรุงเทพกับต่างจังหวัดและหมวดที่สามคือวิ่งระหว่างจังหวัดกับจังหวัดหรืออำเภออำเภอค่ะเพียงแต่ว่าถ้าไปในส่วนของรถบขสที่ดำเนินการโดยรัฐวิสาหกิจเนี่ยเขาจะชะลอการปรับขึ้นราคาออกไปอีกสามเดือนเพื่อบรรเทาภาระความเดือดร้อนของประชาชนค่ะแต่พูดง่ายๆว่าถ้าเป็นในส่วนของรถร่วมบริการก็คือรถทัวร์เอกชนนะว่ากันง่ายๆวิ่งกรุงเทพกับต่างจังหวัดหรือว่าต่างจังหวัดกับต่างจังหวัดหลังสี่กรกฎาคมนี้ก็อาจจะต้องมีการปรับขึ้นราคาค่าโดยสารแล้วนะคะ สอง MRT จะบวกค่าโดยสารเพิ่มอีกหนึ่งบาทเริ่มเมื่อไหร่ล่ะข่าวตอนแรกบอกว่าจะมีการปรับราคาขึ้นในวันที่สามกรกฎาคมนี้นะคะหลังจากมีการประชุมอะไรกันไปที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยสรุปว่า MRT จะช่วยบรรเทาภาระความเดือดร้อนประชาชนดึงราคาอัตราค่าโดยสารเท่าเดิมไปก่อนสูงสุดยังคงอยู่ที่สี่สิบสองบาทนะคะแต่เขาจะเริ่มปรับขึ้นอีกหนึ่งบาทก็คือไปสูงที่สุดสี่สิบสามบาทในวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะเหตุผลที่ต้องปรับขึ้นเนี่ยก็เพราะว่ามันเป็นไปตามข้อกำหนดของสัญญาสัมปทานที่กำหนดว่า MRT เนี่ยจะต้องมีการปรับราคาขึ้นทุกๆยี่สิบสี่เดือนซึ่งมันจะครบกำหนดในวันที่สองกรกฎาคมนี้ค่ะ BTS ส่วนต่อขยายสายสีเขียวสรุปแล้วเนี่ยราคาสูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่คือตอนนี้ทำความเข้าใจเฉพาะสายสีเขียวสายเดียวนะคะราคาสูงสุดยังอยู่ที่ห้าสิบเก้าบาทค่ะคือเพราะว่าส่วนต่อขยายสายสีเขียวที่เพิ่งเปิดมาได้ไม่นานเนี่ยเขายังเปิดให้ใช้บริการฟรียังไม่ได้คิดอัตราค่าโดยสารซึ่งหลายคนก็เลยกังวลนะคะว่าถ้าเขามีการกลับมาคิดเนี่ยราคาค่าสูงสุดของ BTS สายสีเขียวสายเดียวจะอยู่ที่ราคาเท่าไหร่จะสูงกว่าห้าสิบเก้าบาทไหมห้าสิบเก้าบาทเนี่ยมันก็แพงกว่าอาหารหนึ่งมื้อแล้วนะจะไหวกันหรือเปล่าซึ่งวันนี้นะคะก็มีทางตัวแทนของผู้บริโภคเนาะค่ะคุณสาลีอ่องสมหวังนะคะเขาก็ไปยื่นข้อเรียกร้องหนึ่งในข้อเรียกร้องก็คือว่าอยากให้ BTS เนี่ยมีการปรับอัตราค่าโดยสารตลอดเส้นทางให้อยู่ที่สี่สิบสี่บาทได้ไหมจะได้ใกล้เคียงกับอัตราของรถไฟฟ้าสายอื่นๆเขา รวมไปถึงทางทีมผู้บริหารของ ที ดี อาร์ ไอ ก็มีการเสนอต่อ BTS เหมือนกันนะคะว่าอยากให้คงอัตราราคาค่าโดยสารของรถไฟฟ้าสายสีเขียวตลอดทั้งสายให้อยู่ที่ห้าสิบเก้าบาทได้หรือเปล่าซึ่งข้อเสนอทั้งหมดทั้งมวลวันนี้คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากรุงเทพมหานครก็รับข้อเสนอแต่ขอไปพิจารณาก่อนนะขอไปดูให้ถี่ถ้วนแล้วก็รอบคอบก่อน ว่าถ้าสมมุติว่าตลอดสายคงราคาลดลงมาอยู่ที่ สี่สิบสี่ บาทเนี่ยกทมหรือว่า BTS จะต้องจ่ายส่วนต่างชดเชยเท่าไหร่ เพราะว่าในส่วนนี้ค่ะก็ต้องบอกว่าเงินส่วนนี้มันคือเงินของคนกรุงเทพทั้งหมดที่มีทั้งใช้ BTS และไม่ได้ใช้ BTS จะเอาเงินในส่วนของคนที่ไม่ได้ใช้ BTS มาจ่ายให้กับคนที่ใช้ BTS มันก็คงจะไม่เหมาะสมนะ ก็ต้องดูในเรื่องของความเหมาะสมอะไรต่างๆด้วยค่ะ แต่ก็ไม่นิ่งนอนใจรู้ถึงความเดือดร้อนแล้วขอนำมาพิจารณาก่อนนะคะเท่ากับว่า BTS เนี่ยสรุปแล้วตลอดสายสีเขียวจะเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวเราต้องรอติดตามค่ะเพราะฉะนั้นสรุปตั้งแต่ สี่ กรกฎาคมนี้รถร่วมเอกชนรถทัวร์ขึ้นราคาค่ะ ห้า สตางค์ต่อกิโลเมตรยกเว้นรถร่วมบขสตรึงไปอีก สาม เดือนส่วน MRT กับ BTS ยังไม่ได้ขึ้นค่าโดยสารแต่อย่างใดนะคะ แต่นี่ข่าวมาแบบนี้ก็แอบรู้สึกเครียดเบาๆนะคุณผู้ชม ค่าครองชีพจะแพงไปไหนแต่ค่าตัวน้องยังคงเท่าเดิมจริงๆค่ะถ้าคิดว่าข้อมูลนี้มีประโยชน์นะคุณผู้ชมก็ฝากหน่อยละกันค่ะแชร์ข่าวสารข้อมูลที่มีประโยชน์แล้วก็ถูกต้องนี้ไปบอกเพื่อนๆของคุณด้วยเนาะกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ